ถามหน่อยครับ วันนี้เห็นโบรกเกอร์ใช้คำว่าหุ้นหลายตัวจะทำการ window dressing dressing ที่แต่งตัว มันคืออะไรครับ
ก็เอาจริงๆเอาความหมายก่อนนะความหมายเนี่ยมันก็หมายความตามนั้นเลยนะครับ ว่า เดี๋ยวมันจะมี window แปลว่ากรอบนะกรอบเวลานะแล้วก็ window นะ แล้วก็ dressing คือการแต่งตัวถูกต้องเลยนะครับ ก็คือ window dressing เนี่ย มันก็คืออย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยเบิร์ต ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยครับมันมีนักลงทุนหลายประเภทใช่ไหมหนึ่งกลุ่มแรกเนี่ยเขาเรียกว่านักลงทุนรายย่อยนะก็คือพวกเราใช่ไหมเป็นเรียกว่ารายย่อยนะ ถึงแม้ว่าบางคนจะย่อยๆก็ตามนะเราเรียกว่ารายย่อยรวมกันนะครับ
ครับ
นะกลุ่มที่2เนี่ยเขาเรียกว่าสถาบันโอเคไหมสถาบันก็หมายถึงพวกกองทุนนั่นเองนะหลักๆกองทุนในประเทศไทยโอเคไหมกลุ่มที่3เนี่ยคือต่างชาตินะต่างชาติเนี่ยก็อาจจะหมายถึง นักลงทุนต่างชาติกองทุนต่างชาตินี้เป็นต้นนะฮะกลุ่มที่4เนี่ยเขาเรียกว่า prop trade นะคือเป็นกลุ่มของ โบรกเกอร์นั่นแหละนะโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็สามารถซื้อขายหุ้นได้นะเป็นกลุ่มที่4นะแต่ก็ถือว่าปริมาณไม่ได้เยอะมากนักนะครับนะนี่ก็มี4กลุ่มนะ4กลุ่มทีนี้ คนเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าในอดีตนะครับเบิร์ตกลุ่มที่มีผลต่อตลาดหุ้นไทยมากๆเลยเนี่ยมีอยู่2กลุ่ม นะหนึ่งคือต่างชาติเพราะเงินเขาใหญ่ใช่ไหมค่าเงินดอลลาร์1ดอลเท่ากับ30 บาทมันก็ใหญ่มากก็เลยจะมีผลมากนะครับ2นะครับก็คือกลุ่มสถาบัน
อืม
เพราะว่ากลุ่มสถาบันก็คือเงินซื้อเขาเรียกเงินซื้อกองทุนเนี่ยของคนทั้งประเทศอ่ะมันรวมกันอ่ะ นึกออกไหมมันต้องใหญ่มากใช่ไหมนะครับเมื่อก่อนในอดีตสองกลุ่มเนี้ยเรียกว่าเป็นกลุ่ม
อืม
player หลักนะในตลาดหุ้นเป็นคนกำหนดทิศทางเลยว่าหุ้นจะขึ้นหรือลงนะสองกลุ่มนี้เลยเป็นหลักนะครับ
อืม
แต่ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย สิ่งที่น่าประทับใจก็คือว่า นักลงทุนรายย่อยเนี่ยกลับกลายครับขึ้นมา เป็นผู้เล่นรายใหญ่ของตลาดนะในช่วง 2-3 ปีหลังนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นแหละนะโอ้โหแบบโมโหลานเลยปีที่แล้วเนี่ยฝรั่งขายสุทธิ 200,000 ล้านโอ้โห ตลาดหุ้นต้องลงใช่ปะ ฝรั่งขายต้อง 200,000 ล้านนะครับ
<chuckles> ครับ
ปรากฏว่าไม่ใช่ครับมีนักทุนรายย่อยครับเก็บหุ้นไว้ 300,000 ล้าน
<chuckles>
คือ
อืม
หุ้นก็ขึ้นกระจุยเลยเห็นไหมนะก็จะเป็นภาพที่เห็นได้ว่า
อืม
นักทุนรายย่อยยุคนี้ก็ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะครับทีนี้ คีย์คือเมื่อก่อนเนี่ยที่มันมีผลต่อตลาดมากๆเนี่ยก็คือการที่กองทุนเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงพอร์ตตัวเองนะมีการเปลี่ยนแปลงพอร์ตตัวเองเขาต้องมีการ ทำผลงานไงใช่ไหมนะแล้วผลงานเขาเนี่ยจะต้องแสดงรายไตรมาส
อืม อืม
ผลงานเขาอะแสดงผลลัพธ์อะรายไตรมาสนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงที่ปิดไตรมาสเช่นสิ้นเดือนมีนาคม
ครับ
สิ้นเดือนมิถุนายน สิ้นเดือนอะไรวะเนี่ยกรกฎาคมสิงหากันยาสิ้นเดือนกันยายนแล้วก็สิ้นเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็น4รอบของ4ไตรมาสนะครับที่กองทุนเนี่ยเขาต้องมีการแบบ ต้องมีการเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย dressing หรือว่า ทำหน้าตาหรือผลตอบแทนของพอร์ตอะให้มันแบบให้มันออกมาดูดีอะเพราะมันส่งผลต่อ
อืม
performance ของเขาใช่ไหมส่งผลต่อ
อืม
performance ของเขาโดยตรงผู้จัดการกองทุนน่ะใช่ไหมฮะเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ เขาก็มักจะมีการ dressing กันหรือว่ามีการทำ <coughs> มีการปรับพอร์ตอะว่าง่ายๆให้มันตัวเลขมันออกมาแล้วแบบเฮ้ยมีกำไรให้ผู้ถือกองได้ชื่นใจอะไรแบบเนี้ยนะครับ ไปช่วง
คือผลงานเขานี่มันต้องเป็น กำไรที่มาจากการขายหุ้นออกไปแล้วใช่ไหมถึงจะเป็นผลงาน
ก็ไม่จำเป็น <coughs> ไม่จำเป็น เพียงแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่า มันก็มีการปรับพอร์ตอะเบิร์ต ต้องมีการปรับพอร์ตอะเช่นแบบ มันต้องทำอะมันต้องทำพอร์ตอะเบิร์ต มันไม่จำเป็นต้องขายเบิร์ตไม่จำเป็น ตอนต้องเป็นการปรับพอร์ตเช่นยกอย่างง่ายๆนะเบิร์ตอย่างงี้เบิร์ตไม่ได้ขายหุ้นเลยนะ มา2เดือนแล้ว นะไม่ได้ซื้อขายหุ้นเลยนะมา2เดือนแล้วแล้วตัวเลขติดลบอยู่อ่ะเบิร์ตต้องทำไงอ่ะ
อืม
เบิร์ตก็ต้องเร่ง speed อะไรบางอย่างใช่ไหมล่ะ
อ๋อเออเออเออ
เข้าใจไหมไอเดียเป็นแบบนี้คือแบบมันผ่านมา2เดือนแล้วเบิร์ตไม่ทำอะไรเลยสมมุติ แล้วก็ตัวเลขติดลบอยู่อย่างเงี้ยแล้วเบิร์ตจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ <laughs> จะไม่ทำอะไรสักหน่อยเหรอ มันก็ต้องทำใช่ไหมไอ้คำว่าทำเนี่ยแหละก็คือมันต้องมีการแบบปรับพอร์ตไงใช่ไหม <coughs> เช่นเฮ้ย
อ่า
ต้องมีการแบบขายหุ้นบางตัวออกไปสมมุตินะครับมีการซื้อหุ้นบางตัวเข้ามาเอ้ยหุ้นที่แบบน่าจะมี performance ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะต้องมีการปรับพอร์ตนะ แล้วก็ต้องปรับพอร์ตในช่วงนี้แหละช่วงแบบเดือนที่3นี่แหละของไตรมาสอะว่าเฮ้ย มันต้องกระตุ้นตัวเองหน่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ้าวแล้วมันไม่ได้ต้องทำอยู่ตลอดเลย
เขาก็ คือ
อ้าวถ้า
1 ไตรมาสมี3เดือน
เออเออ
คืออย่างนี้
ประมาณมี3 เดือน
1ไตรมาสมี 3เดือนเนี่ยกองทุนเนี่ยนะ
ครับ
จริงๆละยุคหลังๆเนี่ยนะครับ ปริมาณเงินเนี่ย มันน้อยลงนะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่สมัยที่เรายังสามารถได้เขาเรียกผลประโยชน์ทางภาษีอะถ้าเราซื้อ
ครับ
LTF RMF เราได้ลดหย่อนภาษีค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่พอมายุคหลังๆเนี่ยมันเป็น SSF เนี่ย ผลตอบแทนพวกนี้มันลดลงนะผลประโยชน์ลดลงนะทำให้กองทุนก็ขนาดเล็กลงด้วยนะพอขนาดกองทุนเล็กลงปุ๊บเนี่ยเงินเนี่ย ถ้าจะไปกระจาย3เดือนนะเบิร์ตมันน้อยมากนะ
อืม
มันน้อยมากดังนั้นเขาต้องรวมกันเบิร์ตรวมกระจุกกัน รวมตอนช่วงปลายนี่แหละนะมันก็ต้องมี
อ๋อ
impact หน่อยเบิร์ตนึกออกไหมมี impact ต่อตลาดหน่อยว่าเอ้ย มันต้องมารวบรวมกระสุนนะเบิร์ตแหมจะเอากระสุนไปกระจาย3เดือนกับเอากระสุนนะรวมมันเหลือแค่2สัปดาห์สุดท้ายอันไหนจะเยอะกว่ากันล่ะนึกออกไหม พอเข้าใจไอเดียไหม
อืม
มันก็จะเป็นช่วงนี้แหละนะที่เขาจะต้องมาโฟกัสกันอะไรเงี้ยจริงอยู่อย่างเบิร์ตบอกว่าเฮ้ยต้องทำ3เดือนไม่ใช่เหรอแต่ว่าอย่าลืมว่า กระสุนเนี่ยมัน มีจำกัดอะนะเงินมันมาจากผู้ถือกองอะนะมันมีจำกัดอะมันไม่ได้มี unlimit นะมีจำกัด นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเอากระสุนไปกระจาย3เดือนหรือว่าจะเอากระสุนมาโฟกัส2สัปดาห์สุดท้ายล่ะ
แล้วทำไม
นี่ก็เป็นที่
ไอ้ไอ้กระจุกนี่เข้าใจแทนที่จะกระจายทำไมต้อง2 สัปดาห์สุดท้ายล่ะ
ก็แหมมันก็ basic นะเบิร์ตเหมือนเวลาเราได้รับเราสั่งมีคนสั่งงานเรามาอย่างเงี้ยคุณครูสั่งงานมา <laughs> แล้วตอนแรกเบิร์ตก็ตั้งใจทำตั้งแต่ตอนแรกแหละใช่ป่ะเบิร์ตก็แบบเฮ้ยพออาจารย์สั่งมาปุ๊บเราก็เอ้ยต้องศึกษาข้อมูลเฮ้ยแบบเฮ้ยไม่ได้มันต้องแบบงานต้องดีกว่านี้งานออกมาจากเราต้อง
เออ
perfect อะเบิร์ตใช่ป่ะ งาน
อ๋อ เออพูดดีพูดดี
ทำไป
<chuckles> ครับ
รู้ตัวอีกทีนึงอะอ้าวตายแล้วพรุ่งนี้ต้องส่งทำไงอะเบิร์ต
อืมเสร็จขึ้นมาเลย <chuckles>
เสร็จเลยใช่
งานเสร็จทันที
ใช่ใช่ตอนแรกก็ต้อง
อ๋อ
perfect ต้องสวยงามแหมพี่ว่ามันก็เป็น basic ของมนุษย์นะ ที่เราก็ตั้งใจทำไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจตั้งใจตั้งแต่วันแรกนั่นแหละ
อ่า
แต่แบบตอนนั้นอารมณ์ศิลปินมันมาไงใช่ไหมเราก็แบบเฮ้ยเราอยากให้แบบงานมันสวยงานมันวิจิตรอ่ะนะใช่ไหมเบิร์ต
<chuckles> ผมว่าเนี่ยมันยื่นภาษีนั่นแหละ ไอ้
<laughs>
ไอ้ก่อนหน้า เอกสารเนี่ยรวมไม่ได้สักทีละ <chuckles>
ใช่ใช่
แต่พอถึงเวลาแล้วมันก็จะรวมได้ทันเองทุกอย่างนะครับ
ใช่ถูกต้อง
เออ เอ้ย อันนี้คืออะไรแล้วสรุปว่ามันส่งผลยังไงหรือมันก็ จะมีการซื้อขายเยอะแต่มันก็อยู่ที่ว่าหุ้นแต่ละตัวมันแพงมันถูกอยู่ดีแหละใช่ป่ะครับ
ใช่ ใช่แต่ว่ามันมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็น <coughs> คือพอเป็นช่วงใช่หนึ่งคือ
วอลลุ่มเยอะ
volume คำถามมันมีข้อจำกัดด้วยว่าคำถามคือกองทุนเนี่ยเขาเนี่ยจะซื้อหุ้นเนี่ย ในตัวไหนได้ล่ะ นะส่วนมากเนี่ยกองทุนเนี่ยเขามีข้อจำกัดว่าเขาต้องซื้อหุ้นในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เช่นSET50 SET 100นึกออกไหม <coughs> ดังนั้นเนี่ยเขาก็ตัดเก็งกันว่าช่วง window dressing เนี่ยนะหุ้นในกลุ่ม SET 50 SET 100เนี่ยก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวที่มากกว่าปกตินิดนึง
อืม
<coughs> แล้วก็อาจจะเป็นแนวโน้มที่ทำให้รายย่อยเนี่ยสิ่งที่โบรกเกอร์เขาแนะนำมาก็คือว่าเฮ้ยรายย่อยเนี่ยก็เน้นโฟกัสเขาเรียกว่าเป็นธีม
อืม
window dressing ก็คือแทนที่คุณจะไปสนใจหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางอ่ะก็ไม่ใช่คุณก็ต้องมาสนใจในหุ้นขนาด50
อ๋อ
เซ็ต100อะไรพวกนี้เพราะมันก็อยู่ใน อะไรวะ อยู่ในมุมมองในสายตาของตัวกองทุนใช่ไหมที่เขาต้องพยายามแบบ
อืม
<coughs> ทำผลตอบแทนเร่งผลตอบแทนจริงไหมเบิร์ต
อืมอืม
ก็แปลว่าถ้ารายย่อยเนี่ยสนใจธีมนี้ด้วยเนี่ยก็มีโอกาสใช่ไหมแต่ขอให้เข้าใจก่อนว่า เรื่องคำว่าธีมการลงทุนเนี่ยนะมันเป็นเรื่องการเก็งกำไร
อืม
ระยะสั้น ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นกับพื้นฐานกิจการ แล้วบอกเลยว่า
ครับ
VI อ่ะก็ไม่ได้สนใจ เรื่องของธีม Window Dressing นะครับไม่ได้สนใจ แต่คนที่สนใจจริงๆคือแนว Technical Momentum อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ
อืมแต่ผมว่าเขาก็ช่างทำ marketing เนาะแหมมีตรงมีธีมเหมือนแบบ เทศกาล summer sale อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช
แล้วดูชื่อนี่โอ้โหเทศกาล
่ใช่
Window Dressing
โอ้โห
<chuckles> เออเออดูแบบ เออเข้าท่าเข้าท่า
Story story อ่ะ
<laughs>
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
โอเค